ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติ
โซรักซัน
ซอรักซานซึ่งเป็นอุทยาน สำคัญมากของเกาหลีใต้
สวยมากเลย
สวยมากเหมือนดินแดนสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่อากาศสดใสมาก เรามา สัมผัสกับธรรมชาติที่บริสุทธิ์ อยากจะฝากความสวยงามของธรรมชาตินี้ ให้กับพวกเราทุกคนที่ ประเทศไทย แล้วก็ต้องบอกว่าการค้นพบ ความหมายของชีวิตในแบบที่ เราค้นพบ ด้วยการเดินทาง แบบ การโค้ช จัมปิ้งแบบเซนคือจุดเริ่มต้นของการปลดล็อกของจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคน ขอให้เราสามารถ เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตจากโลกและความเป็นจริงด้วยตัวเองครับ เดี๋ยวผมให้เราสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามรอบๆนี้ดูกันนะครับ ครับเราจะเห็นธรรมชาติที่สวยงามมาก ของภูเขาหิมะ ที่ขาวโพลนอยู่ข้างหน้า นะครับ และเราจะรู้สึกได้ว่า ความสวยงามของธรรมชาติ ในที่สุดเราก็มาถึงส่วนสำคัญที่สุดของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คือพระพุทธรูปที่สำคัญคู่เมืองของเกาหลีใต้ ซึ่งผู้คนมากมายทั่วโลกจะพยายามแสวงหาความสงบและความสันติสุข ที่นี่ และที่นี่คือส่วนหนึ่งของความทรงจำที่เราสัมผัสได้จาก เกาหลีใต้ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่สุด ซึ่งเดี๋ยวผมเราจะพาพวกเราไปสัมผัสดูครับ ความสวยงามของ องค์พระ ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่สุด เราสามารถเข้าถึง ธรรมชาติท่ามกลาง หิมะได้นะครับ ท่ามกลาง ป่าสนแล้วก็ท่ามกลาง ความหนาวเย็น เราสามารถค้นพบวิธีการใช้ชีวิต ในแบบ ที่เราเป็นผู้เลือกได้และนี่คือวิธีการของการเข้าถึงกระบวนการของการจัมปิ้ง ในประเทศไทยและในเกาหลีใต้และทั่วโลกครับ เป็นการ ฝึกจิตท่ามกลางหิมะ ที่ขาวโพลน บนเกาะนามิเกาหลีใต้ ซึ่งแวดล้อมด้วยธรรมชาติที่บริสุทธิ์มาก นี่คือส่วนหนึ่งของการเดินทางของการทำ Jumping Coach หรือ Coach Jumping ที่เกาหลีใต้ที่เกาะนามิ ซึ่งจะนำนักเรียน Jumping Go และ Jumping Advanced Jumping Wisdom มาฝึกกระแสจิตสมาธิที่นี่ การเดินทางของพวกเราคือการเดินทางเพื่อค้นพบสัจธรรมชีวิตในโลกยุคใหม่ เพื่อค้นพบวิธีการใช้ชีวิตในแบบของผู้เลือก ในแบบของคนที่สามารถลิขิตชีวิตของตัวเองได้ และนี่คือเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ ที่ผมพยายามที่จะเรียนรู้ และค้นหาวิธีของการปลดล็อกจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นวิถีของการค้นพบสัจธรรมชีวิตของโลกยุคใหม่ ของคนยุคใหม่ ที่สามารถค้นพบสัจธรรมชีวิตได้ด้วยตัวเอง ท่ามกลางหิมะที่ขาวโพลน ท่ามกลางธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เราสามารถค้นพบสัจธรรมของชีวิตได้ด้วยตัวเราเองเป็นการเดินทางของจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ เป็นการเดินทางเพื่อค้นพบความสงบภายใน และเป็นการเดินทางเพื่อมองเห็นแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ ซึ่งผมคิดว่าเป็นวิธีสำคัญที่สุดที่จะทำให้พวกเราทุกคนสามารถค้นพบการมีชีวิตอยู่ในโลกในแบบของคนรุ่นใหม่ที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างแท้จริง วิธีการค้นพบจิตใต้สำนึก คือการอยู่กับความสงบ อยู่กับกระแสแห่งความดิ่งลึกเข้าไปสู่จิตใต้สำนึก และค้นพบวิธีการแห่งการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ผ่านขุนเขา ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ซึ่งเป็นวิธีการสำคัญที่สุดที่พวกเราชาว The Master Coach Academy พยายามที่จะให้พวกเรา ทุกคนได้มีโอกาสมาฝึกฝน การเรียนรู้ในระดับของจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริง และเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราได้เรียนรู้ ระบบจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริง เราจะสามารถเปลี่ยนโลกใบเก่าของเราอย่างสิ้นเชิง เป็นการเปลี่ยนตัวตน เป็นการเปลี่ยนกระแสจิต ที่เต็มไปด้วยความ สับสน เต็มไปด้วยความไม่รู้ เต็มไปด้วยความรู้สึก ติดค้างในใจ ให้สลายไปหมดสิ้น และเข้าถึง แก่นแท้ของชีวิต อันเป็นการเข้าถึงธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ ของจิตใต้สำนึก ซึ่งเราสามารถ เข้าถึงธรรมชาตินี้ได้ ด้วยตัวเราเอง และนี่คือช่วงเวลา ของการค้นพบวิถีแห่ง จิตวิญญาณอันแท้จริงของเรา ผ่านธรรมชาติบริสุทธิ์ อันยิ่งใหญ่ ที่เราสามารถค้นพบได้ด้วยตัวเราเอง อย่างแท้จริง